สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นนี่หุ้นจีน วี ไอ พี นะคะพี่น้องคะเช้าบ่ายนะคะพี่น้องลงสนเนาะค่ะเนาะวอลพีทค่ะพี่น้องคะ เจอกันในนี้ไปก่อนนะคะพี่น้องอีกยาวเลยนะคะพี่น้องคะเจอในนี้ไปก่อนฝากกดติดตามด้วยนะคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องคะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนเราคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่สิบเจ็ดก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่สิบเจ็ดนะคะพี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้าเก้าและแปดนะคะเด่นรอบบ่ายนะคะเจ็ดและหกนะคะ รอบเช้านะคะบนมาหก สาม แปดล่างแปด หนึ่งนะคะพี่น้องคะ เข้าคู่แปด หนึ่งนะคะเด่นเข้าแปดนะคะรอบบ่ายนะคะจะให้เจ็ดและหกวันนี้ไม่มานะคะบนมาสอง หนึ่ง ห้าล่างสาม ศูนย์นะคะพี่น้องคะสถิติก็มีเข้ามีหลุดกันทุกวันนะคะมาต่อวันที่สิบแปดค่ะวันที่สิบแปดนะคะพี่น้องเด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่ห้าและสี่นะคะ ห้านะคะพี่น้องห้าศูนย์ค่ะ ห้าเก้า ห้าหก ห้าสาม ห้าแปด ห้าเจ็ด ชอบอีกหนึ่งคู่นะคะพี่น้องคะห้าหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องคะสี่นะคะ สี่ห้าค่ะ บางวันเลขเยอะก็ได้จับเยอะนะคะพี่น้องคะสี่ศูนย์ สี่เก้า สี่หก สี่แปด สี่สามนะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ ศูนย์และเก้านะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะศูนย์นะคะศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์สามนะคะ เก้าค่ะพี่น้องเก้าห้า เก้าสี่ เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ดนะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะมาดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องคู่เด่นรวมก่อนนะคะจะจะจับคู่เด่นรวมให้นะคะ ห้านะคะ ห้าศูนย์ค่ะห้าเก้า สี่นะคะพี่น้องสี่ห้าแต่ว่าใจชอบอีกห้าหนึ่งก็คือห้าเจ็ดนะคะพี่น้องคะ เอฟ ซี ทุกท่านก็แล้วแต่ชอบนะคะแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะสี่ห้านะคะสี่ศูนย์ สี่เก้าค่ะสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะศูนย์นะคะศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์เก้านะคะไปกับทุกคู่นะคะพี่น้องค่ะเก้าห้าค่ะ เก้าสี่นะคะประมาณนี้นะคะพี่น้องคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่ชอบวิ่งลูดนะคะพี่น้องคะตัวเลขสี่ตัวนี้นะคะห้าสี่ศูนย์เก้านะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะมักตัวใดก็เลือกเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นะคะถ้าใครไม่ชอบนะคะก็จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ ใครอยากได้ ห้างนะคะพี่น้องก็แอดไลน์ส่วนตัวมาหาใจได้เลยนะคะ เจ เอ ไอ สองสองหนึ่งหนึ่งนะคะพี่น้องคะ ทักแชทมานะคะทักมาเดี๋ยวจะส่งให้นะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณที่หลายค่ะพี่น้องคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโศกโศกมันมานค่ะพี่น้องค่ะลำลำรวยๆเนาะค่ะเนาะหยิบจับตัวไหนก็ขอให้เข้าทุกตัวนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ